มา จมพักยา
ฮะ จมหยังอะนะ
จมให้แม่อีแล้ว
อ้าว แม่เฮ็ดหยังน้อบาดนี้
จมอีแล้วเพิ่นบ่โทรได้โทรหาเพิ่น
เออ
เมื่อพุ่นก็บ่ได้มีสัญญาณได้สนวนบ่ได้เล่นโทรศัพท์ได้เมื่อพุ่นนะ
เพิ่นว่าบ่
อันทางสะพนเองนี่สิโทรหาไผก็บ่ได้
อืม ทางไปบ้านย่านั้น
แม่นบ่มีสัญญาณ
อืม ได้ข้าวใหม่มากินอยู่บ่
ก็ได้อยู่สอบ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าว่าสะโมเพิ่นนั่นยอมให้เอาลูกมาให้เอื้อยเลี้ยงก็ เพิ่นก็สิเลี้ยงสิดูอยู่เพิ่นว่า สิให้ค่าเลี้ยงดูทางอันน้องมนต์น่ะสามใหญ่เพิ่นว่า ดูโตนย้านแม่พาเหาะพาเหาะเพิ่นว่า
อืมอันนี้ก็
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขสู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบพอสำหรับมื้อนี้ก็ทางสนากาสิเดินทางเข้าไปหาพุ่นละ สิเข้าไปหาทางสาวพลเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะก็มีแนวสิเว้านำเพิ่นแหน่มื้อนี้เนาะ แล้วก็สิแนะนำทางเพิ่นแหน่ ก็สิบอกข่าวดีขึ้นบ้านใหม่ทางน้องสมโอหั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดคลิปนี้ก็ไปรุ่นไปส้มน้ำกันเนาะโดยเพราะว่าทางสนก็เห็นทางสาวพลเพิ่นมา แต่เกี่ยวข้าวบ้านย่าเพิ่นเลยละพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็เข้าไปโอไปลมไปไทยไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้ของ ตอนของผากจากอ่าบ้านย่าเพิ่น ได้เข้ามาจากสอบเนาะเพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อืมอันนี้มาเฮือนสาวพลเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิมาแจ้งบอกเพิ่นเลยเนาะ อ้าอีหลาเฮ็ดหยังน่ะ ฮะอ้าวสบายดี
สบายด
มาเฮิงบ่ไดเจ้าน่ะ
ี
ฮะ มามื้อใด
อ้าว มึงอย่ามาถ่ายมึงมาถ่ายที่มึงไปจิ้มหาส
มามื้อนี้
มามื้อนี้
แต็ก ชิป
<laughs> ยังเด้ยายกัน
มานะแม่
อือฮึเฮ็ดหยังสาวพลน่ะ
มานะแม่จน
เอาสบายด
สีบายดี
ป้า หังก็มาบ่
แม่ค่ะมา
อืม
เปื้อนมาเลย
ไปทูเฮือนมานี่
มา จมพักยา
ฮะ จมหยังอะนะ
จมให้แม่อีแล้ว
อ้าว แม่เฮ็ดหยังน้อบาดนี้
จมอีแล้วเพิ่นบ่ทูเฮือนทูซ่าน
<laughs> ผู้ทำความสะอาดแน่บ่เออ
เพิ่นว่าทูอยู่ขี้ฝุ่น
เออขี้ฝุ่นนะ
แม่
มันลมหัวลมออกแห่งกระติกแล้วนี่จำมาแต่ไส อืม
มาก็ไปนั่งมาก็ตั้งก็มา
หังก็มาฮอดมานี่แม่นบ่
แม่
อืมมาฮอดก็บ่ได้อยู่สู่เฮือนสู่ชาน เอาคือเกี่ยวข้าวแล้วไว้ให้ซะสาวพล
อันซุปกับเก้าให้
อืมเก่าให้
แม่น
เออ เก่าให้ให้ยันน้อยบ่
แต่บ่น้อยปานใดนะ
อืมให้ใหญ่ คือเรียกไว้ใช่สถาน
คุกเกี่ยวนี่แหละ
อืม
กลางคืนกับบางทีกัน จนมืดคนกะ
ค่ะกลางคืน
สองคนสนวนเลย
กลางคืนก็เกี่ยว
คนก็อันกลางเว้นน่ะเกี่ยว
โอ
จะได้แล้วกับคนไปนำ
้ โย่เนาะเฮือนมันคือว่าแหละ เอามาทูกับซัมบะปิขี้ดินขี้ฝุ่น มันยังเด้บาดนี่คาบยังเด้บาด
ปวดอีกอ่ะ
อืม อืมเกิดข้างนอกแล้วมันนี่เนาะ
มันบ่อยากเข้าไปได้ ยายให้มาคอยข้างนอกได้เลยเอาคอยมาให้แม่
เอ้ยเอ้ย อยากนมเนี่ยไปจากลูกชายก็เลย
อันเงียบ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  อยากกินนมหนูจักคน
อืมกันพลอยเพิ่นก็เหียนไปแล้ว
คอยอนาถา
อ่า อันละสามพันพุ่นเด้ยี่สิบห้าพุ่นเด้ อืม
ตัวหนึ่งผัดอยู่ในผู้ปวดอยู่ในผู้เด้
ลมเย็นสบายแดดประช่องบัดนี้เนาะ
แม่น
โอ้บ่มีบ่อนนั่งเลยอันนี้
มีได้แรงๆเลย
มันบ่แม่นปิดหน้ามาทางนี้เนาะถ้าปิดหน้ามาทางพี่บัด สิห่ม
ดีเอ้ยเอาธงขี้เหงื่อมาถิ่มนะลูก
ดีดีดีอย่าไปเฉาะไปง่ายอันนั้น
โอ้ยทางเวทให้เพิ่นอยู่
อืม เงียบสนิทเลยมาทางนี้ก็เย็นยะ บ่คือตะกี้เนาะ ไผเวียกไผเวียกมันเลย
อยากกินน้ำจะ
เอากินจิกินจิ อืมตัดหยังล่ะนะ ดอกไม้ โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่บัดนี้นะ
บ่ได้เข้า
อ๋อคือบ่เข้า
มื้ออื่นจั่งเข้า
มื้ออื่นสิเข้า บ่เป็นตัวงอตัวงอตัวขอเด้ห่ะ อืม เข้าโรงเรียนเด้ โอ้ไปอนามัยช่วยแม่เจ้าพุ่นน่ะ อามาก็อนามัยเฮือนโลด
มา
<laughs> เออเนาะ
โอ้ยคือกวดให้นี่
เออพออยู่อยู่เฮือนนี่แม่เจ้ากับอันผัวเจ้านี่อยู่นี่
แม่น
เออ
โอ้ยมาโคตรทำไมเห็นแล้วมากวดชูลมวะ
อ่าทั้งลมทั้งหยังทำปีและเออหมูมาขึ้นก็มีขี้ฝุ่น
ทั้งปีพ้นตกบอกนะ
ทางเฮานี่บ่บ้านเฮานี่ แม่นนะทั้งฝนทั้งลมนะ
ทั้งปุ่นนะบริปันใดได้ทั้งปุ่น
อืม ทั้งลมทั้งฝน ชัมมะปิ
บ่มีอดทมอยู่นะสนวนเนาะ
แม่นแม่น มันเบี่ยงเลยเนาะมันบ่ายแดดก็ได้ มีหน้าบ้านก็บ่ได้นั่งแบบนี้มันร้อนแดด
อืม เออร่นไปยากร่นมาตะกี้
อืมสะโมก็บ่ได้มาเลยบ่สะพล
บ่ฮู้เด้
อ้าวเงียบสนิท
บ่ได้มาแม่นเงียบ
อืม
ว่าแล้วนี่ก็หาก็มาจักว่าเพิ่นมาอยู่ก็บ่จักบางทีเพิ่น
เพราะว่าตั้งแต่ไปบ่มาเจาะเพื่อนเจ้าของเนาะ
จักมาอยู่บ่
อืม ใหญ่เพิ่นก็ถามหาว่าโอ้ยบ่ได้เห็นเด้ว่าสาวโมว่ะ
อืม
เพิ่นก็ยังแบบอันยังเป็นห่วงอันน้องมนต์อยู่ใด
เออเพิ่นก็ยังเป็นห่วงหั้นแหละก็อันนี้ก็ยังบ่ทันได้โทรหาเพิ่น
เออ
เมื่อพุ่นก็บ่ได้มีสัญญาณได้สนวนบ่ได้เล่นโทรศัพท์ได้เมื่อพุ่นน่ะ
เพิ่นว่าบ่
อันทางสาวฝนเองนี่แหละสิโทรหาไผก็บ่ได้
อืม ทางไปบ้านย่านั้น
แม่นบ่มีสัญญาณ
อืม ได้ข้าวใหม่มากินอยู่บ่
ก็ได้อยู่สอบหนึ่ง
เออ <laughs> สอบข้าวสารหรือสอบข้าวเปลือก
อันสอบข้าวสาร
โอ้กุ้มได้อยู่ดอกสองเดือนเนาะ
แล้วคันหลายคนก็บ่ฮอดได้
บ่ฮอดบ่กินไปแหน่ซั้นเพื่อนนี่
บ่ฮอด ก็มีแม่มีลูกนี่แหละ
อืมแม่ก็มาอยู่พี่เด้อล่ะว่า
ฟังเบิ่งบางทีเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วแต่เพิ่น
อืมแล้วแต่เราอยากอยู่เนาะอืม
แม่น เพิ่นอยากบางทีเพิ่นก็ไปอยู่พู้นบางทีเพิ่นก็มาพี้
อืม อืมเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมา
แต่เพิ่นว่าถ้าว่าเป็นไปได้นั่นเพิ่นคุยอยู่นำมื้อเช้านี้เนาะทางแม่เราก็คุยอยู่ว่าอันเป็นห่วงแต่น้องมนต์ถ้าเป็นไปได้ถ้าว่าสะโมเพิ่นนั่นยอมให้เอาลูกมาให้เอื้อยเลี้ยงก็เพิ่นก็สิเลี้ยงสิดูอยู่เพิ่นว่าสิให้ค่าเลี้ยงดูทางอันน้องมนต์น่ะสามใหญ่เพิ่นว่าดูโตนย้านแม่พาเหาะพาเหาะเพิ่นว่า
อืมอันนี้ก็
จักแหล้วว่าจักสาวผลเลาก็สิรับหรือบ่แหละว่า เพราะว่าลูกเราก็มีว่ะบางทีอาจสิว่าแบบลูกแบบหลานเรารักเราแพงแล้วว่ะบางทีสิอยู่นำลูกนำเต้าแล้วก็เลี้ยงหลานไปนำแล้วว่ะ
โอ้ยขนาดอันแม่เลี้ยงเพิ่นว่าสิเอาอยู่นำเพิ่นก็ยังบ่อยากเอาอยู่บ่อยากเอาให้อยู่หั้นแหล้ว
อืม
ให้เอาไปนำ
ถือว่าเราแพงอยู่เดะซะน้องมนต์นี่เนาะ
ก็คือสิแพงสิแพงหั้นแหละแต่ว่าไปไสก็เอาไปนำไปไสก็เอาไปนำ
อืม อืม
ปะบ่ได้คือสิว่าแหละเนาะ
ผัวเพิ่นก็คือสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้แหล้วเนาะ
แม่นคือสิเฮ็ดเวียกแหละ
อืม
มื้อแลงฟังเบิ่งสิโทรหาเพิ่นอยู่สิถามอยู่ว่าเพิ่นมาจอบเรือนอยู่บ่ทางนี้ก็ไปก็บ่ได้โทรหาไผขนาด
อืม อืม
มานี่จนฮอดเซโนพู้นใดจั่งได้โทรหาเพิ่น
ตกพื้นรถไฟเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเลยบ่บ่ได้มาเบิ่งมาครัวเลย
บ่
อืม
ก็มีแต่เรือนหลังนี้แหละเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นแนมเพิ่นเบิ่งให้ก็
อืม
สิเบิ่งส่ำใดเนาะบางทีเพิ่นหลับเพิ่นนอนก็
โอ้ยซ้ำมาปีแล้วนอนหลับแล้วไปสอดเมื่อแล้วพอลำพอดีอาศัยหมาเราได้บ่เรามีหมาบ่
เออมาน้อยๆมาแล้วก็ยังบ่ใหญ่
โอ้ อืม
มาน้อย
ก็เห็นแต่ในคลิปอัน แต่ล่าและมื้อน่ะอันมื้ออันข้อยเว้าหั้นแหละไกลหั้นก็คือเห็นอยู่ว่าจักเห็นอยู่ไสก็ เห็นเวลาเราเอาลงอยู่บ่น่ะจักละพ้ออีไสก็
บ่เราตัดไม้นะบ่
จะว่าแม่นจะว่าเพิ่นก็มาเอาพื้นไปเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังไปจักเนาะ
คือว่ามาเรื่องซาเล้งแต่ดนละติซะหน่อย
บ่ใหม่ๆนี่จักข้อยเห็นคลิปไผวะเห็นนั่นถ่ายชะโมอยู่ แต่ว่าบุญส่งเฮือเขาก็ว่าสิพ้อแล้วเลยบ่แล้วว่าขายเครื่องขายของคือว่าแล้วข้อยบ่ได้ไปสุดเด้
แม่นคนมันหลายอีกอย่างก็คนหลาย
คนหลายเกิน แต่แม่ข้อยยังหาบ่เห็น <laughs>
<laughs> แม่นคันเนี่ยย่างไปนำกันนี่โอ้ยบ่เห็นดอก
เออ
ใครอันนี้วิทย์แล้วไปส่งเฮือก็บ่ได้ไป
ข้อยไปฮอดแต่อันบ่อนเขาอันเฮ็ดพญานาคหั้นเด้แล้วข้อยก็ตีกลับข้อยไปบ่ไหวข้อยเมื่อย
อืม แม่นนะ
เด็กน้อยอยากไปเที่ยวไปลิ้นจั่งซี้ดอกข้อยก็เลยพาไป
อันนี้ อันนี้ก็แฮ่งบ่ได้ไปใกล้เลย
อืม
เมื่อค่ะลูกเมื่อลูก
บ่จบแล้วเจ้านี่ <laughs> เนาะนางบิดบุญส่งเฮือบัดพาลูกมา
<laughs> ฮะ ก็บอกแล้วเด้ว่าอันบ่ลิ้นบุญส่งเฮือบ่อันบ่ไปกับแม่เฒ่าบ่บางทีนี่แม่เฒ่าเพิ่นพาไป
<laughs> เออ อืม
เพิ่นเพิ่นอยากเมือบ้านหลายกว่าเพิ่นอยากมาลิ้นนำอัน
อื ม
หลานหั้นแหละ
อืมๆ
เมื่อก็โอ้ยเจ็บเส้นเมื่อก็
เอาเป็นจั่งใดบาด
เอ้าดื้อนั่นแหละ
โอ้ ภาษาเด็กน้อย
สองคนไปพ้อกันเฮ็ดได้ซะ
เออ เด็กน้อยส่ำกัน
แม่นไปพ้อกันป๊า
ส่ำบ่ปีเนาะ
จื้นว่าซั่น
เออ
จนบ่อยากลิ้นฮอด
ไผสิเอาอั่นลูกเจ้าน่ะ
ย่าเอา
อืมแล้วเจ้าลงไปเกี่ยวกับไผซะบัดนี้
เกี่ยวกับปู่
โอ้
สองคน
สองคน
เกี่ยวแล้วแล้วก็
ทั้งคนทั้งหาบบ่
แม่นเพิ่นเลยหาทางนี้ก็มัดมัดช่วยกัน
เรายังหนุ่มอยู่บ่
เขาบ่หนุ่มเด้เฒ่าแล้วเลาเฒ่าแล้วหากเฮ็ดได้ได้บ่มีคนเฮ็ด
อ้าวลูกชายลูกสาวเราเดะซะ
เลาบ่ได้มีได้ลูกชายก็ สามชาย
อืม
แต่สองคนนั้นแบบ บ่ได้มา แบบ
ไปอยู่นำลูกเมียบ่
แม่น
อืม
ผู้หนึ่งก็เฮ็ดแนวบ่ดีก็ถูกคุกถูกตาราง อ้ายกกแล้วก็
อืมๆๆบ่ว่าอยู่ไสเนาะสาวฝนแนวแบบนี้เนาะอยากขึ้นอยู่กับทุกคน
ผู้น้อง แม่น พ่อแม่ก็บ่มีเฮ็ดได้อาศัยผู้นี้ผู้นี้ก็
อืม
หาเงินเข้าเรือนให้ได้เมียก็ไปแหละบ่ขึ้นไป
อืม
ไปเฮ็ดช่วยเพิ่นได้ส่ำใดก็เอาก็ยังใครใครกว่าบ่ช่วยเพิ่น
อืมๆบาปก็บ่แล้วเนาะ
อืมเลาก็บ่สบายแหน่เดะเลาก็จักว่าเอาผู้น้อยนี้
เลี้ยงลูกก็ อืม
ให้เพิ่นเอาผู้นี้ก็ลงไปเฮ็ดฟ้าวอยากเฮ็ดฟ้าวอยากแล้ว
อืม เว้าแล้วก็เลี้ยงลูกใหญ่ก็ไปไผไปมัน
แม่นเลี้ยงลูกแล้วแล้วก็ยังหลานหั้นเดะ
อืม เลี้ยงตัวเองอีกนำมาเลี้ยงหลานต่ออีก
แม่น แม่นเลี้ยงหลานอีก
โอ้ยบ่ไหวเด้แบบนี้
แต่ว่าบืนช่วยเพิ่นจักหน่อยก็ข้าวก็ยังบ่สุกบ่ทันเบิด
เว้าง่ายๆบ่เป็นตาเลี้ยงลูกเนาะสาวฝน
<laughs>
<laughs> เอ้าเลี้ยงบัดบาดสิมื้ออ่าดีขึ้นไปมื้อหน้าบัดตัวเองมันแฮ่งสิทุกข์ไปมื้อหน้า
แม่นอันนี้เราก็โอ้ยเหลือส่ำว่าเหลือผู้ผู้เดียวว่าซั่นซะพอได้ยื่นได้แลเลาแหละ
เออ อืม
คันสองคนน่ะเพิ่น
อืม
ผู้หนึ่งเพิ่นปะลูกให้แม่เลี้ยงแล้วก็ ลูกไผก็ไปทางไผทางมันตั้งแต่ลูกเกิดมาพู้นแหละ
อื ม
จั่งว่า
สิเด้เนาะคนเรา
ยาก อย่าเหยียบคือลูกดอกไม้แม่นะ
เฒ่าแล้วว่าสิได้นั่งกินนอนกินบัดแฮ่งทุกข์ไปมื้อน่ะ
ดึงขึ้นนะ แฮ่งเฒ่าแฮ่งทุกข์
อืม ว่าแล้วบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
ขมุกขมุมแล้วก็
อืม
เอ้าอันนี้ก็ว่าโอ้ยเราสิเมื่อได้ว่ะวันจันทร์นี่เมื่อได้อ้าวเฮ็ดเฮ็ดซั้น
เป็นจั่งใดคืออยากมาฮ้อนแท้เจ้าก็ได้ บ่อยู่
โอ้ยเป็นห่วงเรือนนี่แหละอยากอยู่แล้วก็เอ็ดดี้เข้าโรงเรียนนี่เดะ
เออ ซั้นแหล้วได้เรือนงามเนาะ
พัก มัน มันมันบ่คือเรือนตัวเอง
<laughs> ได้เรือนงามได้เป็นห่วงเรือนแล้วบัดนี้เออ
แม่นอยากเกี่ยวเฮ็ดเกี่ยวแล้วหั้นนะอืมมันก็บ่ม่วนแหล้วเนาะไปอยู่ไร่อยู่นานอนนาเดะสะนวนเอ้ย
อา โอ้
นอนนา
มืดแหล้วเนาะ
แม่นมืดโอ้ยอยู่ในบ้านก็มืดอยู่ในบ้านก็บ่ได้มีไฟเรือนเรา
บ่เห็นหุ่งเห็นเหือย เอ้า อยู่บ้านนอกแท้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เรือนผู้อื่นน่ะมีแต่ว่าเรือนเราน่ะบ่มี
อืม
เรือนผู้อื่นน่ะมี
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าเรือนเราน่ะบ่มี
เราบ่มีพื้นมีไผ
แม่นเราก็ได้ดอกไฟโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ใช้อยู่กกกะทันพู้นแหละพอดีเพิ่นมาช่วงนั้นก็ให้เพิ่น
โอ้ เจ้าเอาให้เพิ่น
แม่นเอามาไต้อยู่พู้นก็พอได้ไต้แต่อันนั้นแหละ
อืม
คันสิเว้าอยู่นาบ่มีไฟอยู่บ้านก็บ่มีคือกันแต่ก็ยังไคหั้นนะ
ลำบากกะเบาะเลาเนาะ
แม่น
คนเฒ่าอยู่กับคนเฒ่าคือว่าแหละ บัดบ่เห็นตาบ่เห็นหุ่งไม่แฮ่งอันนั้นได้มืดมัวเดะ
แต่ว่าช่วยช่วยเพิ่นหั้นแหละ
อืม
จักหน่อยก็เมือเกี่ยวอีกนี่ค่ะข้าวสุกก็เมืออีกคันให้เพิ่นเฮ็ดซอง
อืม ข้าวกลางบ่ที่ยังบ่สุกนี่
แม่น
อืม เจ้าเกี่ยวน่ะกับข้าวดอ
แม่นข้าวดอ
แล้วไปแล้ว
แม่นเกี่ยวกับเพิ่นก็ให้เอาข้าวมากินหั้นแหละเพิ่นก็คันบ่เฮ็ดเพิ่นแฮ่งได้ซื้อ
อืม ข้าวไหม้บ่นี่มากิน
แม่น
โอ้
เพิ่นก็จักจักหน่อยเพิ่นว่าลูกเพิ่นจักสิซื้อทางนั้นแหน่ซื้อทางนี้แหน่หั้นนะเลาก็ว่าเฮ็ด
แม่น ๆ
มีนาก็เฮ็ดไป
อืม
ขนาดดำช่วงเมื่อกี้นี่บ่ได้เมือเดะช่วงเมื่อกี้อยากเมือก็เมือบ่ได้
อืม
แต่ช่วงอั่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแหน่
อือ ๆ ยากเนาะ
แม่นทางก็เปื้อนแหน่ก็เลยบ่ได้เมือบ่มีไผเมือเลาก็ดำจนสิเข้าเดือนแล้วว่าเลาดำ
อืม โอ้ ผู้เดียวแล้วบ่
เอ้าคันผู้นั้นก็หลานก็สอ
อืม
ส่ำน้อยกว่าอีดีหน่อยหนึ่งก็สิว่าก็ลื่นเดือนกัน
ทั้งไถทั้งลำผู้เดียวน่ะ
แม่น
โอ้ยเนาะ
คันสิจ้างก็บ่มีเงินเลาว่าเฮ็ดไปขนาดอันนี้เลาว่าคันยากแล้วก็บ่มา
บอกง่ายๆจนด้มคากลางไร่นาพู้นใด ถ้าว่าอันนั้นก็เนาะ ผู้อ่อนแอดีก็ได้
บางทีก็คนในบ้านน่ะเขาอีต้นเขาก็มาช่วยเลา
อืม อื
แบบว่าบางทีก็เลาก็ไปช่วยเขาหั้นเดะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เลาก็ไปช่วยเขา
ม ทางที่ดีน่ะซุมเจ้าอิสระ ยามลำไร่ลำนาแล้วไปช่วยพ่อช่วยแม่
แม่นอันนี้
แล้วแล้วก็พากันมาอยู่พี้
แม่นอันนี้ก็จักหน่อยเกี่ยวข้าวอันนี้ก็สิเมือเมือทั้งสองคนเอารถจักรเมือ
เออ อืม
คันขี่รถอันนั้นเมือป๊าโดนซั่วสิฮอดน่ะนี่เมารถ
แม่นๆ ฮ้าง ฮ้างได้รัวได้ลวง
อ้างแท้
<laughs> เออ
โอ้ยเว้าว่าโอ้ยอย่าสิเฮ็ดให้เห็นได้ว่าจักหน่อยข้อยเมาข้อยสิถิ้มเจ้าสองคน
เออ เพื่อสิไปฮอดทางขี้ร้ายบ่
แม่นยาก
เออ ก็แม่นแหล้วมันเป็นคลื่นเด้
แม่นคันฝนตกยามฝนนี่แฮ่งไปบ่ได้ยามฝน
อื ม อือ ๆ ๆ
นะเลาว่าโอ๊ยคันแอดดี้บ่มานำพู้นแหล้วเลาว่าเกี่ยวข้าวตัวนี้แล้วพู้นแหล้วจั่งสิให้มาว่ะอันนี้ผัดคานี่เข้าโรงเรียนเด้
อืม เข้าโรงเรียนเด้มื้อนี้วันจันทร์
พักอาทิตย์หนึ่งเลย
อืม
ไปไปเมือว่ะ
นี่นั่นแหละ
แล้วแล้วก็เมือ
เดี๋ยวจังดำเนินการต่อบ่มันสุกก่อน
แม่ สุกก่อน
<laughs> เออ พ่อเนี่ยข้อยก็มาพ่ออันเจ้าเอ้ามาแล้วบ่ว่าเห็นอันนำทางเอิ้นใส่แหละ
ไปก็บ่
นั่นแหละข้อยก็มาอั่นเฮ็ดเวียกเฮือนน้องส้มโอ
เออ
อืมแต่ได้มาแล้วก็ข้อยก็สิบอกเจ้าเลยมื้อนี้ก็ มื้ออันนั้นมื้อวันพฤหัสสาวพลเลยขึ้นเฮือนบ้านน้องส้มโอ
นะคะมีวันจันทร์
อ่า
อังคารพุธพฤหัสอีกสามมื้อ
อ่าวันพฤหัสอันแฮมเจ็ดค่ำ วันที่ยี่สิบสี่ เดือนนี้แหละแต่กี้ว่าเป็นเดือนสิบสองข้อยละว่ามันเหิง ก็เลยว่าเฮ็ดไวๆนี่แหละข้อยว่า มันสิลงสิลืมได้ไผก็ว่า อ่าถ้าเจ้ามายากบ่ซ่าก็พุ่นแหละไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
<laughs>
บ่ได้หาแม่คอกแม่ครัว หาคนช่วยกันนี่แหละ
โดย
อ่าต่างช่วยน้องเพิ่นนี่
โดย
หาคนนำบ่ใกล้แม่น้องเนาะน้องนิงหั้นแหละบอกเพิ่นแล้ว อืม เดี๋ยวก็ให้ลาวมาบอกเจ้าอีกทีนึงแม่ย่าน้องสมโอก็ได้
โดย
ยันพุ่นแหละบ้านพุธพุ่นแหละเราสิมาหาแถวนี้เออ
แม่นแหล้วใกล้สิฮอดพู้นแหล้วคันมาก็มาสิเช้าๆแล้วจั่งสิพ้อคนแถวนี้
เออ บ่ซั่นก็ตอนแดงเนาะ
แม่นตอนค่ำๆพู้นแหล้วคันสิว่า
โอ้เขามาทุกคนที่ตอนแดงนี่
แม่นมาทุกคน้
โอ ถึงว่าไปเวียกไปงานใช่แล้ว
เพิ่นก็ไปกลางวันหั้นแหละค่ำเพิ่นก็มา
อืมถ้าสิมีก็เจ้าแถวนี้ก็ อันแม่อันแม่น้องหมีหั้น
แม่น
อืมแล้วก็
มีน้องหมวยบ่พัด
แม่น้องมวยว่าพัดนี้เนาะอ่าแล้วก็ลุงน้อย
แม่น น้อย
แล้วก็แม่น้อง
แม่จิม่ำจิมี่
อ่าๆแถวนั้นแหละอืม ไปบอกเพิ่น เจ้าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเป็นอยู่บ่เจ้า
บ่เคยลงมือเองจักเทื่อ
อ้าวเป็นจั่งใด
บ่กล้า <laughs> เออบ่กล้าเฮ็ดของผู้ผู้อื่นแล้วก็
เป็นจั่งใด มันมันก็มีแต่เกลือแป้งนัวเท่านั้นแหละเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น <laughs> ฮะ
บ่ได้สำนวน เฮ็ดของผู้อื่นนี่บ่กล้าคันเฮ็ดของเจ้าของนี่สิกล้าอยู่
เป็นแนวใด
บ่แล้วย้านเพิ่นติเฮ็ดของเจ้าของใครแหน่
โอ้ <laughs> อาแนวใดก็ได้ของมันเราบ่ได้เฮ็ดขายเด้พากันกินเอง
แม่น
ถ้าแซ่บก็ให้ติซี้ดอกเออถ้าบ่แซ่บก็ให้ติเค็มหรือจางก็ให้ติ
แม่น
ทางที่ดีก็เอาแบบพอดีๆเค็มหลายก็บ่ดี
แม่น
เอาพอดีหน่อยหนึ่งหั้นนะเค็มหน่อยหนึ่ง
ถ้าเฮ็ด ถ้าเฮ็ดมันก็บ่ยากดอกแต่ว่าเราต่างแต่ว่าเราบ่กล้าหั้นแหละคันว่าเฮ็ดช่วยหมู่อิหยังน่ะได้อยู่
อืม
ให้เราโอ้ลงมือเองนี่
อืม
บ่กล้าดอก <laughs> อย่าพาเฮ็ดนำข้าวปุ้น <laughs>
ไผน่ะไปห้องเจ้าน่ะ
แน่
นั่นหมู่มาห้องแล้วบัดนี้
แน่ในครูบอกให้ไปโรงเรียน
แล้วครูนำแล้วบัดนี้สั่งความมาแล้วบัดนี้ลูกศิษย์ต้นค่ายล่ะ
<laughs> ไปแล้วมื้ออื่นนี่
อืมอันใดมื้ออื่นข้อยก็สิบ่ได้มาก็เลยว่าเอ้าอินสะพลก็สิไปบอกเลาแหน่ว่าพอได้มาซอยอย่าเราบ่เป็นเว้านะสะพล
โดย
เออย่าน้องสะพลก็แนะนำเราอยู่เราหั้นบ่กล้าเว้านำคนเราว่าบ่ลึงเขาแน่เราว่าผู้เราลึงกับคนเฒ่าส่ำกันแหละเนาะ
บ่ลืมก็บ่เป็นหยังดอกแถวนี้ก็
ประสาเรา อืม หาแหน่เนาะเออหาแหน่
บ่เป็นหยัง
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายข้อยก็สิเอาแต่หมูกับข้าวปุ้นหั้นแหละส่วนหลายก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซื่อๆ
แม่นแล้วก็ลาบหมู
แล้วก็อันผักหมูลาบหมูข้อยว่า
โดย
เพราะว่าผักเอาหมูหั่นเนาะ
ฝักเอา
เจ้าว่าแนวใดซะ
คันฝักเอาก็ได้หั่นหั่นเอาก็เราก็หั่นตอนน้อยๆคันหั่น
อา จักโลขึ้นเฮือนเจ้านี่
อันนี้บ่รู้อันนี้บ่เสียงเพิ่นมอบให้สาวจิตเด้
โอ้ข้อยตีว่าห้าโลพอบ่ข้อยว่า
ห้าโลนี่
ก็หลายเติบเลยเนาะสะพล
คันห้าโลมีเครื่องในต่างหากนี่พอคันเท่าแต่อันนั้นห้าโลนี่ย้านบ่พอ
ซี้นสดๆนี่แหละเครื่องในต้องใส่บ่ซะ
ใส่ได้สำนวน
ซี้นหมูบ่ใส่บ่
ใส่
อ้าวมันต้องซื้อไส้ซื้อตับมาแล้วซั้นน่ะ
แม่นซื้อตับซื้อหนัง
โอ
มันจั่งสิแซ่บหั้นนะคันมีแต่ซี้นแล้วมันสิแข็ง
้ ซั้นบ่ โอ้กิแหละ
แม่นมันสิบ่แซ่บต้องมีตับแหน่แล้วก็
อืม ฮ้วย มันก็เบิดขั้นเป็นล้านพู้นแหล้วซะ
แม่น
ทางเครื่องนอกเครื่องใน
<laughs>
<laughs> บัดผักหญ้าค่าหุ้นอีกบาดนี้
แม่นมันก็หลายเติบอยู่ใด
เออข้าวปุ้นนี่เบิดจักโลเจ้าขึ้นนี่
ข้าวปุ้นนี่จักเพิ่นเฮ็ดถุงละจักโลถุงละหกโลบ่
อืม
ถุงละหกโลสองถุง
ถือว่าสิบสองสิบปลายโลหนึ่ง
แม่นสิบปลายโล
ข้อยว่าสิเอาซาวโล
เออส่ำนี้เพราะว่าอันนี้ก็ยังได้ซื้อมาเติมอยู่
อ่าข้อยสิเอาซาวโลบอกแล้วบอกย่าน้องสมโอเอาเผื่อใบถ้าว่าเดือก็ให้ผู้เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายหยังก็แบ่งปันกันกินว่าเออ
อืม
สมมุติว่าเจ้าเก็บไว้กินคนเดียวก็บ่ไหวดอกมันสิบูดสิเน่า
แม่น
เออบอกเพิ่นแล้วของอยู่ของกินก็ตามแนวใดก็ขึ้นเรือนนี่ให้มันเดือเออ
เหลือใครก็บ่พอเนาะ
แม่นเดือนี่ดีเดะเพิ่นเว้าว่าเราก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นเรือนน่ะให้มันเดือล้นอืมแต่ว่านี่ครัวหยังก็บ่มีครัวนั่นบ่มี
แม่น <laughs>
มันบ่ดีเพิ่นเว้าขาดเขินอืม
อันนี้ก็ขาดได้สะพนก็
ขาดบ่เออ
ขาดเลยลาบเบิด
<laughs> ก็อย่ามัน
<laughs>
ขาดลาบก็ยังข้าวปุ้นเด้เออ
แม่นข้าวปุ้นก็ไข่มื้อนั้นมื้อวันพุธพอดีถึกตลาดนัดเด้
โอ
แล้วก็แล่นลงไปซื้อข้าวปุ้นแล้วก็แล่นลงไปซื้อหมูมามาเสริมมื้อนั้น
้ โอ้ถือว่า สิบปลายโลบ่พอซื้อเพิ่มเติมอีกเจ้าก็
แม่น
นั่นแหละเพิ่นยังว่าตีซาวโล
แม่น
ซาวโลนี่พอบ่พอก็ถือว่าพอดีแล้วไป
แม่น
อ่าสิเหลือก็เล็กน้อย
บางทีก็เพิ่นมาเพิ่นฟ้าวเราก็ได้ตักใส่ถุงให้เพิ่นหั้นนะแบบ
อืม แม่นๆ
ที่เพิ่นมาเพิ่นฟ้าวเพิ่นมาค้ำมาคูนบางทีเพิ่นฟ้าวนี่เรายังบ่ได้ย่อหยังก็เราก็ตักให้เพิ่น
อืม อืมๆแม่นๆ
เอาแค่ตรงนี้
อ่ะมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวดีให้เลยขึ้นบ้านน้องส้มโอยังไงก็เพิ่งพาคนใกล้นี่แหละซอยกัน
โดยบ่เป็นหยัง
อืม ต่างซอยทางน้องเพิ่นแน่ให้เพิ่นขึ้นไวๆให้แหละเพราะว่าเดือนสิบสอง
ดอกหมกดอกไม้เพิ่นมีอยู่บ่ดอกหมกดอกไม้น่ะคันบ่มีก็
ดอกไม้ดาวเรืองนี่โอ้ยหลายหลายมีหลายอยู่ เพราะว่าตะกี้ข่อยว่าสิมาหาแม่จะได้เฮ็ดคันเบงนะ
โอ้ยอีแม่เราเฮ็ดบ่เป็น
โอ้เลยอาชีว่าโอ้ยแม่สาวพลบ่เป็นได้สาวนวลว่าเม่นมาเอ้าบ่เป็นบ่เออเดี๋ยวไป
แม่น <laughs> บ่เป็น
เออเออเออถ้าว่าแม่น้องเมย์นี่เป็นแม่นบ่
แม่นแม่เฒ่าน้องเมย์แม่นแม่เฒ่าน้องเมย์แต่มาหยิบขนมเบงอันนี้ก็
แม่เฒ่าน้องเมย์นี่เออ แต่เฮาบ่ไปรบกวนเลาเพราะว่าเราก็ยังครัวลูกครัวหลานเราอยู่หั้นนะเออลำบากอืม
แม่นน้องเมย์ก็หากออกจากโรงหมอ
แม่นแม่นลูกหลานเราอีกผู้น้อยผู้หยัง
ทีแรกก็ว่าสิอันซื้อแบบน้อยๆหั้นเด้มาใส่
อืม
ทางแม่เฒ่าน้องเมย์บัดเป็นเอื้อยรักของแม่แน่เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมานี่สิเฮ็ดให้ว่าบ่ยากดอกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืมๆๆ อืม เออเออๆ
ก็เลยพากันไปซื้อดอกไม้อีกบ่พอจั่งได้ไปซื้ออีกตอนนั้นผัดดอกไม้อึดซั้นว่าเลยแถวนี้ก็บ่เป็นอยู่เรือนน่ะก็บ่เป็น
อืม อือๆๆๆ
คือเดี๋ยวนี้เสียหลายโพดจั่งว่า
แม่นอยู่ อันนี้ก็ซื้อมื้อนี้ก็ซื้อเครื่องมาขึ้นเรือนเพิ่นแหละเพราะว่ามันนั่นเด้เพราะว่าสี่ห้องบัดสี่ชุดบาดนี้นับแต่หมอนนับแต่ผ้านับแต่เครื่องปูนอน
โอ้
สาดอีกซะพนเบิดเงินหลายได้เรือนน้องสมโอหลายพอสมควร
โอ้สี่ห้องบ่
หึ
สี่ห้อง
สี่ห้อง
โอ
สี่
้
สี่ห้องก็ครบเบิดนับแต่สาดเสื่อหมอนผ้าห่มใหม่เบิดเพราะเราบ่มีหยังเลยซะ
โอ้ อืม
เออซื้อให้เราเบิดเต็มเบิดที่แรกว่าสิเฮ็ดแต่ห้องอันบ่อนอาจารย์เพิ่นเข้าไปอันนั้นซื่อ
โดย
วันนี้ทางแม่เพิ่นเสนอมาเมื่อเช้านี้ว่า อันให้จัดเบิดสี่ห้องเด้อลูกเด้อปาโตเบิดสองล้านกว่าเมื่อเช้านี่
<laughs> เออ
ว้าโตตัวเองว่าคือเพิ่นก็พื้นแหล้วว่าน้องสบู่น้องรอดเพิ่นเออได้เสื้อใหม่ดีใจ
แต่ก็ดีใจแล้วเนาะ สิได้ขึ้นสิได้นอนเรือนใหม่แล้วเอ้าควันอิหยัง
อ่า เอาคนหยังเนาะครุกกลัวบัดนี้แม่นได้จูดให้บ่
ขี้เหงื่อ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่สาวพล
บ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินเลยเดี๋ยวนี้
บ่อยาก
ว้าโธ่ข้อยก็กินหมี่แล้วข้อยก็มานี่
กิน
เออ
กินมาแต่กินอยู่เซโนกินข้าวเช้าอยู่เซโน
อืมอืมๆ
ท่ารถเด้ท่ารถออกเพราะว่ามาต่อรถื
อ ม
เซโน
ต่อรถต่อรางติ
มาแล้วก็บ่อยากแล้วบัดนี้
กินน้ำกินในแล้วอึ้งตึกนะอืม
บ่อยากพู้นแหละแลงๆพู้นแหละ
อืมอืมๆเอาจั่งใดข้อยกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อแวะมาดิ้นมาหัวพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดี
โดย โดยสบายดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย โดย